ผลสำเร็จการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนประณีตวิทยาคม โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 13 คน จำนวนนักเรียน 79 คน โรงเรียนมีการบริหารแบบมีส่วนร่วม สู่การจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาท้องถิ่น เอกลักษณ์เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม อัตลักษณ์ มีคุณธรรม รู้ทักษะอาชีพ บริหารจัดการภายใต้รูปแบบประณีตโมเดล ให้เกิดความยั่งยืนในการพัฒนาต้นกล้าของประณีต ให้เติบโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง เป็นรากแก้ว รากฐานในการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นต่อไป การบริหารจัดการสถานศึกษา นำโดยนางสาวสุรภาเอื้อนไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนประณีตวิทยาคม ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน ครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เป็นเพชรประณีต โดยผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพที่เป็นวิถีของเรา ทำให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ มีทักษะสำคัญตามฐานสมรรถนะที่เกิดจากการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง สามารถแข่งขันในด้านวิชาการกับสถานศึกษาอื่น ๆ ได้อย่างมีคุณภาพ อีกทั้งด้านการจัดการเรียนรู้ ได้พัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้เป็นไปตามที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และหลักสูตรสถานศึกษาที่จัดขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน โดยให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้บนพื้นฐานความแตกต่างของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพ จากผลการปฏิบัติงานในระยะเวลา 5 เดือน ได้ดำเนินการภายใต้กรอบงาน 4 กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน และสอดคล้องกับบริบทของชุมชน เพื่อเข้าสู่การเป็นสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดตราด มุ่งพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยใช้การนิเทศภายในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เป็นเครื่องมือช่วยส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู ทำให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ มีการกำกับ ติดตามนักเรียนในด้านผลการเรียนเป็นรายบุคคล ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการเรียนที่ปลอดศูนย์ และจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครบ 100% กลุ่มบริหารงานงบประมาณ ดำเนินการเป็นไปตามระเบียบ แบบแผนของงานงบประมาณ และนำเทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น เอกสารงานพัสดุ เอกสารงานการเงิน โครงการและแผนการดำเนินกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา เพื่อเป็นการลดภาระในการทำงาน และลดการใช้กระดาษ ทำให้คุณครูเข้าใจในระบบการทำงานของงบประมาณมากยิ่งขึ้น และดำเนินการวางแผนอบรมการใช้โปรแกรม SMSS ในวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2567 เพื่อนำมาพัฒนาและต่อยอดในการบริหารสถานศึกษาให้มีคุณภาพ คุ้มค่า และเป็นประโยชน์มากที่สุด นอกจากนี้ยังได้ทำการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนประณีตวิทยาคม ด้านทุนเรียนฟรี ในปีการศึกษา 2567 ที่ได้รับการสนับสนุนจากนายสว่างชื่นอารมณ์ อดีตประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตราด เป็นจำนวนเงินประมาณ 1,200,000 บาทถ้วน ที่นำมาพัฒนาผู้เรียนและลดความเหลื่อมล้ำในด้านการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารงานบุคคล การพัฒนาข้าราชการครูในด้านของวิทยาฐานะ และการอบรมพัฒนาตนเอง ส่งผลให้ข้าราชการครูได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการจำนวน1ท่าน คือนางสาวกนกวรรณประยูรยวง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และกำลังดำเนินการส่งขอมีเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของนายสุชาติสูงสกุล ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นอกจากนี้ได้จัดศึกษาดูงานให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในเรื่องของระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ การจัดการข้อมูลสารสนเทศ และการบริหารงานของโรงเรียนทั้ง 6 กลุ่มงาน ที่โรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคาร เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดเก็บเอกสารงานต่างๆ ให้เป็นระบบเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาตนเองในด้านภาษา เทคโนโลยี และทักษะความรู้อื่น ๆ ที่สามารถนำมาพัฒนางานของตนเองให้เกิดความก้าวหน้า ทำให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนประณีตวิทยาคม ได้รับการพัฒนาวิชาชีพ และมี Google Site ในการจัดเก็บเอกสารของตนเอง กลุ่มบริหารงานทั่วไป ได้ดำเนินการพัฒนาอาคารสถานที่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาสภาพแวดล้อมของสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย เป็นระเบียบ สวยงาม น่าเรียน พร้อมต่อการเรียนการสอน มีการจัดสัปดาห์เยี่ยมบ้าน ครูที่ปรึกษาลงเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% พร้อมจัดทำข้อมูลสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน และความต้องการดูแลช่วยเหลือเร่งด่วน เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการสนับสนุนทุนการศึกษา อีกทั้งจัดกิจกรรมพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความสุข มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้เป็นไปตามมาตรฐาน ด้วยการจัดค่ายอบรม เพาะบ่มพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ให้กับนักเรียน ต้นกล้าประณีต ที่พัฒนาตนเองให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ในวันที่ 1-2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา จากการดำเนินงานทั้ง 4 กลุ่มงาน ทำให้เกิดผลสำเร็จดังนี้ ด้านสถานศึกษา 1. ได้รับรางวัล สภานักเรียนต้นแบบ 2. ได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรม 2 ดาว ด้านบุคลากร 1. การได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน1ท่าน คือนางสาวกนกวรรณประยูรยวง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม 2. ได้รับรางวัลครูดีเยี่ยม นายชัยวัฒน์ปาเชน และครูดีเด่น นางสาววิภารัตน์เรืองสวัสดิ์ ในงานวันครู ประจำปี 2567 ด้านนักเรียน ผู้เรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการในระดับต่างๆ ซึ่งมีผลรางวัลดังนี้ 1. ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ได้รับรางวัล 7 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน และ 6 เหรียญทองแดง ที่เกิดจากความรู้ความสามารถของนักเรียนทุกคน 2. รางวัลกิจกรรมการอบรมแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติระดับกลาง สพฐ ณ โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม 3. รางวัลการแข่งขัน AMAT Crossword Sudoku คำคมเกมส์ ครั้งที่ 8 ประจำปีการศึกษา 2566 ณ โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม การพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน ควบคู่กับงานวิชาการ ส่งผลให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก เห็นได้จากผลรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น จังหวัดตราด เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ด้านการทำคุณประโยชน์ และการพัฒนาสังคม ของนายสรรเพชรขำนอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงแม้ว่าผลสำเร็จที่เกิดขึ้นยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แต่จะเป็นแรงบันดาลใจ แรงขับเคลื่อนให้กับพวกเราประณีตวิทยาคม ในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน คุณภาพสถานศึกษา ให้เป็นรากฐานที่แข็งแรงของชุมชน คอยผลิตต้นกล้าประณีต ให้เติบโตเป็นคนดีที่มีคุณธรรมให้กับสังคมต่อไป เหมือนดังคำกลอนที่นางสาววัชรีสุขใส ครูโรงเรียนประณีตวิทยาคมได้เขียนไว้ว่า ประณีตวิทย์ประสิทธิ์ศาสตร์ความรู้ แหล่งเชิดชูคุณธรรมตามสมัย ฝึกผู้เรียนสร้างนวัตกรมีวินัย คือหัวใจการพัฒนาสู่ชุมชน ลองเปิดใจและเรียนรู้ไปกับพวกเรา ประณีตวิทยาคม ขอบคุณค่ะ